นี่ได้แล้วพี่น้อง เอาส่ำนี่ล่ะเอาพอไปกินซื่อๆดอก ว่าสิเอาไปคั้นส้ม หอมคือผักบัวนี่ล่ะ มาพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งกระเทียมป่า กระเทียมป่าตัวผู้พี่น้อง มันสิมีตัวผู้ตัวแม่ มันก็ธรรมชาติแหละเนาะ มีตัวผู้ตัวแม่ แต่ตัวอันนั้น ตัวอันนั้น ผู้แม่ สิมีบ่ ก็ต้องมีคือกันล่ะเนาะพี่น้อง <laughs> มันก็ต้องมีตัวกลางล่ะ ตัวผู้ตัวแม่ ตัวอยู่กลางมันก็ต้องมีล่ะ <laughs> มาเบิ่งพี่น้อง งามงาม ฮอยเขาเจ้าตัดไปก็ว่าซั่น ฮอยเขาเจ้าไปตัดไปแต่โดนมันโผล่ขึ้นมาใหม่อีก เบิ่งเบิ่งเบิ่งพามาเบิ่งบาดนี้ แต่ว่า อยู่ใกล้ๆก็มีหม้องกระดาษทิชชู่ว่าซั่น โอ้ย สิ เป็นตาเก็บบ่ล่ะพี่น้องเบิ่งแหน่นี่พี่น้อง ฮอยเขาเจ้าตัดไปก็ว่าซั่น เป็นแถวคือเขาเจ้าเอาเกี่ยวมาเกี่ยวเอานี่ล่ะพี่น้อง มันโผล่ขึ้นมาใหม่อะนะ มันโป่งขึ้นมาใหม่ เขียวเต็มไปหมดพี่น้อง อันนี้คืออัน กระเทียมป่าตัวผู้ ใบแหลมๆใบ แต่ว่า มองพุ่นพัด นั่นเห็นบ่ขาวๆนั่น กระดาษทิชชู่ โอ้โฮพี่น้องเอ้ย ไปได้มาขี้แถวนี้เนาะ เบิ่งแหน่ ฮอยเขาเจ้าก็มาตัดว่าซั่นโอ้ยงาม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 พี่น้อง เขียวเต็มไปหมดเอาโลด แต่มันงามคักงามแน่พี่น้อง โอ้ยแต่ว่ามันอยู่ หม้องป่าเงี่ยวเขาเจ้าเดะหม้องนี้เขาเจ้าบ่มา ตัดบ่ทันได้มาตัดเว้ยหม้องนี้ อันป่าเมื่อกี้นี่เขาเจ้าตัดแล้วป่านี่ มาตัด ปีที่แล้วนี่มาตัดนี่เตียนไปหมด นี่แหละ งามคัก เต็มป่า มันอยู่ใกล้ๆหม้องจอดรถ พู้นหม้องจอดรถหม้องคนอันนั้น ปิ้งย่างอยู่พู้นล่ะ นี่แหละโอ้ยมาเบิ่งโอ้ยโอ้ยเขาเจ้าบ่ได้ตัดหม้องหั้นเขาเจ้ามาตัดหม้องนี้เบิ่งแหน่ล่ะ นี่ฮอยคนตัดว่าซั่นเบิ่งแหน่ฮอยคนตัดตัวนี้ เขาเจ้าก็มาเกี่ยวไปหมดไปขายคือกันนั่นล่ะ เขาเจ้าเอาเบิ่งแหน่หม้องทางคนย่างนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเขาเจ้ามาเก็บ เบิ่งแหน่ พู้นๆๆหม้องนี้ยัง สั่นกระดดกระเด็ดอยู่ เก็บคักเก็บแหน่แท้ ก็สิย่างเลยมาเบิ่งอัน นี่ ป่าผักกูดป่าผักกูดพี่น้อง ป่าผักกูดยายดอก มันบ่ทันได้ขึ้นแล้ว ป่าผักกูด พวกเนี่ยโอ้ย อีกจักหน่อยอีกจัก เดือนหน้าก็นั่นแหละ พอได้มาเก็บอีก ฤดูเก็บของป่าเนาะพี่น้อง สำหรับคนอยู่เมืองนอกก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย อันนี้เพิ่นก็ว่าผักเสี้ยนว่าซั่น มื้อนี้กำลังสิอั่น จีจุ่มดอก กำลังสิออกดอก อีกจัก อาทิตย์หนึ่งโอ้ยบ่ถึงอาทิตย์ 2-3 มื้อนี่ก็โอ้ยยาวแล้ว คันถูกแดดนิดจักหน่อยก็ขึ้นพรึบๆๆแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บไปคั้นส้ม แซ่บอยู่ เฮ็ดกินนั่นล่ะ ส้มผักเสี้ยนมันก็คืออยู่นั่นล่ะพี่น้อง ก็งามก็แซ่บอยู่ ว่าสิเก็บอยู่อีกอยู่นั่นล่ะหั้นท่าอีกสักหน่อยซะก่อน มาเก็บกระเทียมเก็บหยังก่อน ผักเสี้ยนนี่ก็เอาไว้ซะก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะชีวิตคนเมืองนอก หากินผักกินหญ้าคืองัวคือควายนี่เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย พี่น้องทั้งอยู่เมืองไทยเบิ่งเอาโลด ผู้อยู่เมืองนอกหากินผักกินหญ้า หาเก็บหญ้าเก็บโยกินคืองัวคือควายนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ต้นอันนี้เพิ่นก็ว่าผักหวานพี่น้องเอ้ย คนอยู่เมืองนอกหากินหาอยาก ก็ซิมเบิ่งแล้วล่ะพี่น้อง รสชาติคือผักหวานคืออีหลีนี่พี่น้อง แต่ว่าอันฝรั่งเขาเจ้าก็ว่ามันอั่นมี สะสมสารตกค้าง สะสมสารพิษว่าซั่นคันกินหลายมันกินก็ได้ กินความหมายชาติกินพอให้มันรู้ บ่ให้เขาตั๋วซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยกินแล้ว ก็แซ่บอยู่ คืออยู่คือผักหวานบ้านเรานั่นล่ะ ผักหวานป่า ผักหวานเยอรมันเพิ่นว่าจั่งซั้นตั่ว ผู้ มาอยู่ก่อนพวกผู้มาบุกเบิกผู้หน่วยกล้าตายพี่น้อง หน่วยกล้าตายเพิ่น กินสู่เบิ่งแล้วก็เลยกินตามเพิ่นนั่นล่ะ ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อผู้บุกเบิก รุ่นบุกเบิกรุ่นแรกพี่น้องจักรุ่นใดจักแม่นผู้ใดล่ะ เพิ่นพากินก็ กินนำเพิ่นลองเบิ่งหมายชาติซื่อๆนี่ล่ะ พี่น้อง ฮอยคนตัด ยังตัดใหม่ๆ อยู่ต้น นี่ ได้แล้วพี่น้อง เอาส่ำนี่ล่ะ เอาพอไปกินซื่อๆ ดอก ว่าสิเอาไปคั้นส้ม หอมคือผักบั่วนี่ล่ะ สิเก็บไปคั้นส้มซะว่าพี่น้อง หอม มันสิบ่หอมคือกระเทียมเด้ มันสิคือออกผักบั่ว คือต้นหอมซะหลายกว่า มันนี่งามงาม